เทศบาลเมืองมหาสารคาม ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เมืองแห่งการเรียนรู้ ผู้คนมีสุข โดยการนำของนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม
วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ วันนี้นะครับเรามีความมุ่งหวังนะครับในเรื่องของการยกระดับด้านการศึกษาของเทศบาลเมืองมหาสารคาม เราต้องการที่จะพัฒนาและปรับปรุงด้านของบุคลากรครูนะครับ รวมถึงนักเรียนรวมถึงสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน เพื่อให้ทัดเทียมกับโรงเรียนชั้นนำของจังหวัดมหาสารคาม โดยเราได้นำหลักสูตรนะครับร่วมกับทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ คณะศึกษาศาสตร์นะครับ โดยเราจะปรับนะครับโรงเรียนของเทศบาลทั้งสองแห่งก็คือโรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์และเทศบาลโพสีนะครับ เราจะปรับมาเป็นโรงเรียนสาธิตนะครับ โดยการทำงานร่วมกันของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อผลักดันนะครับ สร้างเด็กนะครับ ให้เด็กเป็นคนดีแล้วเป็นคนเก่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างของสังคมนะครับ เพื่อที่จะเป็นต้นแบบให้กับเด็กรุ่นใหม่นะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในตอนนี้เราก็มีการทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยมีหลักสูตรในเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับ สร้างสมาธิให้เด็กมีสมาธิในการเรียนมากยิ่งขึ้น ให้เด็กมีสติปัญญาที่ที่ดีขึ้นในเรื่องของการเรียนนะครับ ก็นี่คือหนึ่งแนวทางที่เรากำลังปรับและยกระดับโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้งสองแห่ง แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้นำร่องแล้วก็เปิดใน เทอมที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนให้ได้เห็นถึงความต้องการที่จะพัฒนาด้านการศึกษาของเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อให้เป็นที่ยอมรับและให้เป็นชั้นนำของในจังหวัดมหาสารคามต่อไป
วันนี้เราขอนำทุกท่านให้รู้จักกับแนวคิดเอกลักษณ์ของการพัฒนาโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้แก่ โรงเรียนสาธิตเทศบาลโพสี และโรงเรียนสาธิตเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา บ่มเพาะคนดี สร้างคนเก่ง เป็นแบบอย่างสังคม โครงสร้างคณะกรรมการประกอบด้วยนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม นายกมลตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม นายสายันพิรมกิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายสวัสดิ์ชนะพิน ผู้อำนวยการกองการศึกษา ดรธนา กิติศรีวรพันธ์ หัวหน้าทีมวิจัย นายวีรศักดิ์ดอนละคร ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตเทศบาลโพสี นางจิรัญญา เสนาฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา นายจักรพันธ์เศรษฐสรร ศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ แนวคิดหลักในการพัฒนาโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองมหาสารคาม แบ่งออกเป็น สาม แนวคิดคือ แนวคิดที่ หนึ่ง การใช้กิจกรรมพละศึกษา เอ เอ พี อี โปรแกรม โรงเรียนสาธิตเทศบาลโพสี และ แอล อาร์ พี อี โปรแกรม โรงเรียนสาธิตเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา แนวคิดที่ สอง อบรมครูทุกวิชาในการพัฒนาความรู้ และการสอนที่ประสบความสำเร็จมาใช้ในการเรียนการสอน โดยมีกิจกรรมพัฒนาสมอง และสร้าง Exclusive Function สร้างสมาธิและความพร้อมของนักเรียน แนวคิดที่ สาม การใช้ผลการทดสอบสมรรถภาพทางสมองของกรมพลศึกษา ใช้ผลการสอบ เอ็น ที และผลการสอบ โอ เน็ต เป็นข้อสรุปผลงานของโรงเรียน Physical Education เรื่องพละศึกษาที่ครูพละศึกษาต้องอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนเข้าใจเป้าหมายของการฝึกทักษะ การฝึกทักษะพื้นฐาน Fundamental Motor Skills เป็นการทำงานของสมองส่วนหลัง Cerebellum เป็นการทำงานด้านการประสานงานของมือตา เท้าตา ซ้ายขวา การทรงตัวในอดีต เป็นการฝึกทักษะเพื่อนำไปใช้ในการเล่นกีฬา นักวิชาการสังคมระดับประเทศ มีความสนใจเกี่ยวกับพละศึกษาเพื่อการออกกำลังกาย จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีทีมวิจัยสหวิทยาการด้านการแพทย์ของฮาร์วาร์ดได้ทำการศึกษา How Medicine Can Reshape Our Brains Sarah Laser สองพันห้า โดยฝึกโยน Juggling Ambidextrous Motor Skills ของมือตา ซ้ายขวา Motor Learning ของพละศึกษาวันละ สามสิบ นาที นาน สาม เดือน และทำ เอ็ม อาร์ ไอ พบเนื้อสมองสีเทา Gray Matter Prefrontal Cortex เป็นการทำงานของสมองส่วนหลังที่ควบคุมด้าน Coordination และ Balance และ Fine Motor Skills สร้างเนื้อสมองสีเทาที่มีหน้าที่ Exclusive Function หรือ อี เอฟ พละศึกษาพัฒนาสมองสร้าง Exclusive Function สามารถยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระในหนึ่งปี ไม่ใช่กีฬาอย่างเดียว โปรแกรมพละศึกษา มุ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนสาธิตเทศบาลโพสี และโรงเรียนสาธิตเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา ขบวนการทำงานของสมองกับพละศึกษา เนื้อสมองสีเทา Gray Matter Brodmann Area Prefrontal Cortex มีหน้าที่เป็น Exclusive Function อี เอฟ ก่อนทำกิจกรรม หลังทำกิจกรรม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงทุกกลุ่มสาระ การสังเคราะห์ที่ หนึ่ง เทศบาลเมืองมหาสารคาม สามารถยกระดับสติปัญญาของนักเรียนที่เคยถูกมองว่าเป็นเด็กแถวสอง เป็นการลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาของคนชายขอบได้ สังเคราะห์ที่ สอง โรงเรียนสาธิตเทศบาลทั้งสองแห่ง เป็นต้นแบบของโรงเรียนในสังกัด และเป็นต้นแบบของโรงเรียนเทศบาลทั้งประเทศในอนาคตการสังเคราะห์ที่ สาม เทศบาลเมืองมหาสารคาม โรงเรียนในสังกัดคณะครูและนักเรียน รวมถึงผู้ปกครอง ร่วมมือพัฒนาองค์รวม สู่การยกมาตรฐานและคุณภาพของทุนมนุษย์อย่างเป็นรูปธรรม
I'm going to show you. This is the result of more seat time. We're thirty-sixth in the world in math, twenty-fifth in the world in reading, and twenty-eighth in the world of science. At the high school level, we teach all kinds of sports skills, and we spend our time testing our, our students with how many free throws they can make, how many volleyballs they can bump against the, against the wall. And we've discovered that beyond the age of twenty-six, only five percent of the U S population participates in team sports to stay active. The physical education program in Naperville, and you see it in Illinois, we are the only state that mandates daily physical education for all students K through twelve. As we moved to a fitness-based program, we found that technology was important. It allowed the students to see how hard they were working, and then they could strive to work a little bit better. So as we made this transition, our equipment became more complex than just bats and balls. We needed stationary bikes, we needed ellipticals, we needed treadmills, we needed weight machines. Those were gonna be the things that were gonna help our students into the future. Besides that, then we changed the activities we were teaching them. We were giving them all kinds of different activities. We did kayaking in the pool. We did rock climbing. We did yoga. We had all kinds of dance classes, aerobic kickboxing, team building activities. Those were going to be the activities that our students were going to need as they became adults. We still play sports. We have to do that in physical education, but we did it with small-sided activities where everybody had to participate. This is a scene of four on four playing, and you see, what was nice is even though we were playing four on four, those who needed the most activity got a lot of activity. No scores were set, were set. It was just about participation. So all of a sudden, in two thousand three, I had an aha moment. A Harvard researcher by the name of Doctor John Ratey had come to visit our program. He had just recently discovered that we had participated in an international math and science test called the TIMSS test, T I M M S. And our students finished number one in the world in science, number six in the world in mathematics, and he was surprised to understand we still maintained our daily physical education program. And this is his favorite quote, exercise is like fertilizer to the brain. It's so good it's like Miracle-Gro.
And the first thing he told me was, it is exercise that builds brain cells, not new learning. Are you ready? Exercise builds brain cells, not new learning. So as he was going on his journey of understanding how exercise was affecting the brain and learning, I took this information and I went back to school. I went to my administration and a great teaching staff and created a program called Learning Readiness P E, or L R P E for short. This was gonna be a physical education program that was gonna focus on cardiovascular conditioning, and we were gonna strategically place students in this class prior to classes that they struggled in. We created an, an intervention reading program for our students who were struggling, who were reading below grade level. That's what my administration said too. Wow. So again, when we're comparing students that are in the, in the L R P E class to those who are in the same academic class but have P E afterwards, ninety-three percent different. You're all saying, okay, it's all because of you, Mister Zentarski, your phys ed program. Not at all. You see, it was, as I was bringing information back to our teachers, they were taking that information, that neuroscience information, and they were putting it into practice. However, I would walk through the halls like this. You need me. Our children deserve to be healthier and achieve their academic potential. Now, okay, you want to know, how do you know that this exercise works? Neuroscientist out of the University of Illinois, Doctor Chuck Hillman, does brain scans on students. And so on the left-hand side, you're looking at a composite of twenty students' brain scans. Where the brain is yellow and white, it's lit up, it's resolving the issues of the test. And before they took the test, they sat quietly. On the right-hand side, it's the same twenty students sitting down, taking the same type of test. The only difference is they walked for twenty minutes. Look at the brain activity now with just a twenty-minute walk. Could you imagine what it would look like after a hard physical education class? So it's time to blow the whistle on schools who are cutting back on physical education, make physical education the, a core subject so it's in every child's school day. Thank you.
ฝึกที่บ้านให้เป็นเรื่องสามัญประจำบ้าน ให้นักเรียนฝึกทุกคน ไม่ใช่เฉพาะที่ไปแข่งขัน เปรียบเทียบผลการเรียน ก่อน หลัง หากอยากสร้างนักกีฬา ควรฝึกทักษะซ้ายขวาตั้งแต่เด็ก และควรบันทึกผลการเรียนทุกกลุ่มสาระด้วย โดยเปรียบเทียบผลการเรียนก่อนและหลังการฝึกอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นข้อเท็จจริงให้สังคมได้รับรู้ พละศึกษาสร้าง อี เอฟ
โค้ชที่หนึ่ง ครับโยนกลับโค้ชที่หนึ่งคือโยน โยนขึ้นเฉยๆรับดูนายเฉย การการโยนลงไปคือตกมารับนะฮะดูนายโยนขึ้น ไม่ได้คว้าเลยตกมาใส่มือนี่โค้ชที่หนึ่งโค้ชที่สอง เนื่องจาก เราไม่เคยฝึกซ้ายขวาครับ เมื่อโยนมือแรกไปมือซ้ายขยับไม่ได้ครับเราจึงใช้การปล่อยลูกบอลลงพื้นเป็นโค้ชที่สองโค้ชที่สองคือปล่อยเอาพื้นตามโค้ชที่สองคือปล่อยลูกลงพื้น หนึ่ง คนที่สองคนที่สามตามคนที่สาม กระดกบอลออกไปข้างหน้า
การโยนจักกลิ้งสามารถเพิ่มเนื้อสมองสีเทา Gray Matter Executive Function การเพิ่มเนื้อสมองเพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จักกลิ้งวันละ สามสิบ นาที สาม เดือน สมองสีเทา Gray Matter เพิ่มขึ้น จักกลิ้งเป็นกิจกรรมสร้างการประสานงานของตาและมือ ซ้ายและขวา การเพิ่มเนื้อสมองเพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จักกลิ้งเป็นเพียงหนึ่ง มีหลาย ๆ กิจกรรมด้านทักษะกลไกในวิชา Motor Learning ของพละศึกษา จักกลิ้ง วันละ สามสิบ นาที สาม เดือน มีการทำ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนสมองของกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลอง ก่อนและหลังการทดลอง เป็นหลักฐานยืนยัน ว่าการนั่งสมาธิและโยนจักกลิ้ง เพิ่ม Gray Matter ได้จริง โปรแกรมการเรียนการสอนหลักสูตร Brain Sports Edutainment จะเข้าไปมีส่วนร่วมบูรณาการกับทุกรายวิชาในการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองมหาสารคาม กับอัตลักษณ์ของเรา บ่มเพาะคนดี สร้างคนเก่ง เป็นแบบอย่างสังคม